ในช่วงโควิด เชื่อว่าทุกๆคนจะมีปัญหาที่ตามมานะคะ โดยเฉพาะในสาวๆหลายๆคนนั่นก็คือสิวที่เกิดจากการใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านั่นเอง แล้วจะมีการแก้ปัญหายังไง ป้องกันยังไงให้โอกาสเกิดสิวน้อยลง ข้อที่หนึ่งคืองดการทาเครื่องสำอางหรือสกินแคร์ที่เป็น comedogenic นะคะ ให้พยายามใช้กลุ่มที่เป็น oil free หรือปราศจากน้ำมัน หรือเป็นกลุ่มที่มีเครื่องหมาย label บอกว่าเป็น non comedogenic นะคะ สารที่ก่อให้เกิดสิวอุดตันได้ง่าย เมื่อเราใส่หน้ากากอนามัยเข้าไปมันก็จะมีโอกาสเกิดการอุดตันได้มากขึ้นนะคะ หรือเป็นไปได้ก็ใช้เป็น point makeup ไปแทนเลย อย่างเช่น บริเวณผิวหน้าไม่ใช้รองพื้น แต่ใช้เป็น loose powder แทนนะคะ ก็คือแป้งฝุ่นธรรมดานะคะ บริเวณที่เป็น point makeup ก็คือทา eye shadow เขียนคิ้ว แล้วก็แต่งปากก็พอเบาๆนะคะ ก็หลีกเลี่ยงการแต่งหน้าหนักๆ ก็จะทำให้ช่วยป้องกันได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ทุกครั้งที่เรากลับจากที่ทำงานแล้วต้องกลับไปสู่บ้านนะคะ สิ่งแรกที่ควรทำที่สุดนั่นก็คืออาบน้ำแล้วก็ล้างหน้าให้สะอาดเป็นสิ่งแรกเลยนะคะ ถ้าแต่งหน้าหนักกรณีนี้แนะนำให้ใช้ทั้ง cleansing และ cleanser นะคะ cleansing ก็คือเช็ดทำความสะอาดให้หมดก่อนด้วยเครื่องสำอางบางอย่างที่บางครั้งเนี่ยถ้าเราใช้น้ำหรือใช้สบู่ล้างอาจจะไม่เพียงพอต้องใช้น้ำมันในการดึง แล้วก็ใช้ cleansing เช็ดแล้วก็ cleanser อีกรอบหนึ่งให้สะอาดนะคะ ยิ่งเราล้างหน้าเร็วเท่าไหร่นะคะ จะทำให้สิ่งสกปรกที่อยู่ในแต่ละวันเนี่ยออกไปได้มากเท่านั้น ก็จะมีโอกาสสัมผัสกับเชื้อโรคนั้นได้น้อยลง โอกาสจะเกิดแบคทีเรีย หรือเกิดสิวอุดตันก็จะน้อยลงไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และข้อที่สามนะคะทำทุกอย่างแล้วข้อหนึ่งข้อสองแล้วยังไม่ดีขึ้น จะทำยังไงนะคะ หลักๆคือการรักษาเหมือนสิวเลยค่ะ เนื่องจากมันเกิดการอักเสบของต่อมไขมันนะคะ วิธีการของการรักษาสิวโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราไม่สามารถรักษาด้วยยาเพียงตัวเดียวแล้วหายกรณีที่เป็นเยอะ เพราะมันเกิดจากหลายสาเหตุนะคะ เริ่มจากการอุดตันบนผิวนะคะทำให้เราจะต้องทำให้เกิดการละลายลงบริเวณผิวให้ออกไปก่อน เพื่อให้ต่อมไขมันมาระบายเอาไขมันออกไปได้นะคะ และทำให้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียโดยการเอายาปฏิชีวนะมาทำการฆ่าเชื้อ และสุดท้ายก็คือป้องกันไม่ให้มันเกิดสิวใหม่ ลดการทำงานของต่อมไขมันโดยการใช้กลุ่ม Retinol A Differin Adapalene นะคะ ฉะนั้นส่วนใหญ่ยาสิวก็จะมาด้วยกันหลายๆหลอดนะคะ หลายๆแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละลายหัวสิวนะคะ กลุ่ม benzoyl peroxide นะคะ หรือจะเป็นกลุ่มที่เป็นตัว Retinol A ที่ช่วยป้องกันการเกิดสิวใหม่ ช่วยลดความมันบนใบหน้า ทำให้ต่อมไขมันหรือ sebaceous gland ทำงานน้อยลงนะคะ แล้วก็กลุ่มตัวยา antibiotic หรือว่ายาปฏิชีวนะนะคะ เพราะกลุ่มนี้ก็จะเป็นยาหลักๆที่เอามาใช้ combine คู่กันนะคะ ซึ่งการทายาสิวทุกตัวมักจะมีผลข้างเคียงค่ะ แสบแดงคันลอกแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในคนที่ใช้ เพียงแต่บางคนอาจจะรู้สึกไม่มาก บางคนจะรู้สึกมากขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนนะคะ ฉะนั้นคนไข้จำเป็นที่จะต้องซื้อยาสิวมาใช้โดยที่อยู่ในการดูแลของแพทย์ เพื่อให้ได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องนะคะ นอกจากนี้ในกลุ่มที่หมอพูดถึงคือกลุ่มผื่นนะคะ ปัจจุบันนี้สามารถติดต่อฮอตไลน์นะคะ คุยกับแพทย์ได้นะคะ หรือว่าจะติดตามดูว่าเป็นจากอะไรเพื่อให้ได้รับการวินิจฉัยบางกลุ่มบางประเภทอาจจะต้องใช้กลุ่มที่เป็น topical steroid ก็คือยาสเตียรอยด์แบบทา เพื่อใช้ในการรักษาเท่านั้นนะคะ อันนี้จะปลอดภัยถ้าอยู่ในการดูแลของแพทย์ หรือจะเป็นกลุ่ม extra moisturizer ที่ช่วยลดอาการแดงคันลอก ไม่ว่าจะเป็น อีเซล่านะคะ Physiogel เอ ไอ หรือจะเป็นกลุ่ม Omega Plus กลุ่ม สาม ตัวนี้เนี่ยก็ช่วย Moisturizer ผิวให้แข็งแรงขึ้น แล้วก็ผดผื่นแพ้เนี่ยน้อยลงได้ ฉะนั้นทุกตัวเลยถ้าเราได้รับการแนะนำที่ถูกต้องก็สามารถใช้ยาสิวโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมาพบแพทย์ได้ แต่ควรจะมีแพทย์นะคะ หรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยให้คำแนะนำอย่างถูกวิธีค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือวิธีการปฏิบัตินะคะ ทั้ง สาม ข้อง่ายๆ ที่จะทำให้เราห่างไกลจากสิว ก็ฝากคอนเทนต์ดีๆนะคะดีๆของกุ้งและกอวิกาคลินิกไว้ ฟังจบแล้วก็อย่าลืมปฏิบัติตามด้วยนะคะ